เด็กๆ เตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ แปดสิบหก ค่ะ วันนี้คุณครูพลอยจะพาเด็กๆ พับเครื่องบินค่ะ
เมื่อเด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ แปดสิบหก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่คำสั่งกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้ทำอะไร เด็กๆตัดกระดาษและพับเป็นเครื่องบิน สีสวยตามแบบที่กำหนดให้ วันนี้เราจะได้พับเป็นเครื่องบินค่ะ เครื่องบินเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งทางอากาศนะคะ เด็กๆเคยเห็นเครื่องบินใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพับเครื่องบินสวยงามกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกรรไกรค่ะ สำหรับตัดกระดาษค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆจะต้องตัดเครื่องบินในช่องนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะเมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนอย่างช้าๆนะคะ ขั้นตอนจะมีให้เด็กๆทั้งหมด เก้า ขั้นตอนค่ะ โดยที่เราจะใช้กระดาษแผ่นนี้นะคะ พับเป็นเครื่องบินค่ะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆกลับกระดาษนะคะ ใช้ด้านที่เป็นสีขาวทั้งหมดค่ะ เด็กๆพับเลยนะคะ ใช้มุมทางด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆพับลงมาค่ะ ให้มุมด้านบนเป็นมุมแหลมจรดกันแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็รีดให้เรียบค่ะ จากนั้นคลายออกค่ะ แล้วพับแบบเดิม อีกฝั่งหนึ่งค่ะ และรีดให้เรียบนะคะ ก็จะได้เป็นกากบาทตามภาพขั้นตอนที่สามเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพับมุมทางด้านซ้ายลงมาค่ะ ให้แนวกระดาษด้านนี้ตรงกับเส้นรอยพับที่เราพับไว้นะคะ จะมีรอยปะทางด้านหลังกระดาษให้เด็กดูอยู่นะคะ ว่าพับมาถึงตรงไหน เด็กๆรีดตรงตามรอยปะเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ พับลงมานะคะ ตามรอยปะเลยค่ะ รีดให้เรียบค่ะ และเราก็ได้ขั้นตอนที่ห้าแล้วค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่หกนะคะ ให้เด็กๆพับมุมด้านบนลงมาค่ะ จะมีรอยปะให้เด็กสังเกตอยู่นะคะ พับตรงรามรอยปะเลยค่ะ รีดให้เรียบค่ะ ได้ตามขั้นตอนที่หกแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ พับตรงกลางค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ และรีดให้เรียบค่ะ เราได้ขั้นตอนที่แปดแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับทางด้านข้าง ลงมาค่ะ ตามรอยปะเลย จะเห็นลวดลายของเครื่องบินด้านในค่ะ นะคะ มีรอยปะให้เด็กๆได้สังเกตอยู่นะคะ พับตามรอยปะเลยค่ะ อีกฝั่งก็เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเครื่องบิน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะคะ
เมื่อเด็กๆพับได้แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปการเล่นเครื่องบินส่งให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ